ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาทั้งหมด สี่ร้อย วัตต์นะครับผม เมื่อกี้ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใช่ไหมครับ ตอนนี้รับไฟจากการไฟฟ้าเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์เท่านั้นนะครับ กระแส ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แอมป์นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราหจกบ้านสร้างแอร์เซอร์วิสเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอร์โซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Star-Aire นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์แปลงเป็นแอร์โซลาร์เซลล์นะครับ แต่เป็นแอร์โซลาร์เซลล์ที่ผลิตมาจากโรงงานเลย ฉะนั้นเราไม่ต้องหาจุด ดี ซี bus ในการ solder นะครับผม ก็วันนี้แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแผงยี่ห้อ LONGi นี่นะครับ ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน สาม แผงนะครับ ส่วนอีกแผงหนึ่งผมต่อเอาไว้กับโซลาร์พาเนลมัลติมิเตอร์นะครับ เอาไว้วัดพลังงานให้ว่า ไอ เอ็ม พี วี เอ็ม พี มาเท่าไหร่นะครับ วัตต์มาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปวัดกันนะครับว่าตอนนี้ไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ LONGi ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยจำนวน หนึ่ง แผงอะได้ไฟเท่าไหร่กันบ้าง อ่ะ ตามมาดูเลยครับ อ่ะครับ มาดูในส่วนของ โซลาร์พาเนลมัลติมิเตอร์นะครับผม ก็ตอนนี้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาทั้งหมด สี่ร้อย วัตต์นะครับผม วี เอ็ม พี นะครับมาอยู่ที่ สามสิบแปด โวลต์ ไอ เอ็ม พี มาอยู่ที่ สิบ แอมป์ แล้วก็ วี โอ ซี มาที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า โวลต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องปรับอากาศกันเลยนะครับ เครื่องเครื่องปรับอากาศนะครับ ต่อจริงใช้งานแค่ สาม แผงเท่านั้นนะครับ แผงที่ หนึ่ง แผงที่ สอง แผงที่ สาม ต่อไปที่เครื่องปรับอากาศยี่ห้อ Star-Aire นะครับผม อ่ะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Star-Aire นะครับ ต้องบอกว่า Star-Aire เนี่ยมีแอร์โซลาร์เซลล์หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นแอร์ติดผนัง แอร์ตั้งแขวน แอร์ cassette type นะครับ แต่ในส่วนของแอร์ติดผนังอ่ะจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู จนถึง สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับผม ในส่วนของ stand เราก็จะมีในชุดของคอยล์เย็น คอยล์ร้อน มิเตอร์ แล้วก็ตู้ควบคุมนะครับผม ในตู้ควบคุมเนี่ยก็จะมี surge ดี ซี เบรกเกอร์ ดี ซี อันนี้เป็นเบรกเกอร์ที่รับไฟจากโซลาร์เซลล์ มี surge เอ ซี แล้วก็มีเบรกเกอร์ เอ ซี อันนี้คือเบรกเกอร์ที่รับไฟจากการไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัววัดพลังงานนะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์นะครับ เรามาดูในส่วนของคอยล์ร้อนครับ แอร์โซลาร์เซลล์จะมีบอร์ดอยู่ สอง จุดนะครับ ก็คือตัวแผงอินเวอร์เตอร์นะครับผม แล้วก็จะมีตัวในส่วนของวงจร boost นะครับ ต้องบอกว่าวงจร boost ของ Star-Aire นะครับ เริ่มทำงานที่ หกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเรื่องการติดตั้งนะครับ เรื่องการติดตั้งยังติดตั้งเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่จะมีตัวหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ให้ลูกค้าเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเสียบ แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้งานแอร์โซลาร์เซลล์ได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนของวงจร boost ของ Star-Aire นะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่ หกสิบ โวลต์ขึ้นไป สมมุติว่าพี่มีแผงโซลาร์เซลล์ วี โอ ซี แผงละ ห้าสิบ โวลต์ใช่ไหมครับ ก็ต้องมีขั้นต่ำและ สอง แผง เพราะว่า ห้าสิบ สอง อัน ห้าสิบ คูณ สอง ก็คือ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับทำให้วงจร boost เนี่ยสามารถ boost แรงดันขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าโวลต์ขั้นต่ำของวงจร boost ที่ Star-Aire ต้องการก็คือ หกสิบ โวลต์นะครับผม โอเค เรามาดูกันในส่วนของเรื่องการกินพลังงานครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแรงดันมาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ โวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แอมป์ แล้วก็กำลังไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์นะครับ อันนี้คือดึงไฟจากการไฟฟ้าอยู่นะครับ รับไฟจากการไฟฟ้ามาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์เท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของมิเตอร์ มิเตอร์หมุนช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเบรกเกอร์ที่รับไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มาดูกันว่าเครื่องปรับอากาศนะครับ จะดึงไฟจากการไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเครื่องปรับอากาศรับไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบห้า วัตต์เลยนะครับ จากตอนแรกแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ จะเห็นว่ามิเตอร์เริ่มหมุนไวขึ้นแล้วนะครับผม จากตอนแรกที่มีพลังงานโซลาร์เซลล์มาช่วย ตอนนี้ก็คือดึงไฟจากการไฟฟ้าเต็มๆเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดเบรกเกอร์ที่รับไฟจากโซลาร์เซลล์ขึ้นดู แล้วมาดูกันว่าเครื่องปรับอากาศจะดึงไฟจากการไฟฟ้าลดลงเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน ตอนนี้ครับกำลังไฟฟ้าลดลงเหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัตต์เท่านั้นนะครับ จาก เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ มิเตอร์หมุนช้ามากเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าจอตรงนี้ อ่ะ เมื่อกี้ เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ใช่ไหมครับ ตอนนี้รับไฟจากการไฟฟ้าเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วัตต์เท่านั้นนะครับ กระแส ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แอมป์นะครับผม ก็ต้องบอกว่าประหยัดพลังงานมากเลยนะครับ ระยะเวลาคืนทุนนะครับ จะไวมากเลยสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องปรับอากาศในตอนกลางวันนะครับ เหมาะมากๆเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าสำนักงานเนี่ยเปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทำให้ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยไวขึ้น เพราะว่าเราใช้แอร์ในช่วงกลางวันเยอะ ก็จะมีไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาชดเชยแทนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแอร์โซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Star-Aire นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบติดผนังแบบตั้งแขวนหรือว่าแบบ cassette type นะครับ ยี่ห้อฮาสกิหรือว่า Star-Aire นะครับ เรามีหมดเลย เรามีจัดจำหน่ายให้หมดเลย ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ